จากที่แม่น้องเคยทำคลิปเรื่องหญ้าหวานไปนะคะ วันนี้เราจะมีรูปแบบของหญ้าหวานหลายรูปแบบมาให้ดูนะคะ และสรรพคุณของเขาก็คือหญ้าหวานเนี่ยมีคุณสมบัติให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 10-15 เท่า สารสตีวิโอไซด์ที่สกัดได้จากหญ้าหวาน มีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 200-300 เท่านะคะ เป็นสารที่ให้ความหวานแต่ไม่ให้พลังงานนะคะ ในส่วนของการใช้ถ้าเราใช้ปริมาณหญ้าหวานที่มากเกินไปนะคะ มีผลทำให้สเปิร์มลดลง และก่อให้เกิดมะเร็งได้ค่ะสำหรับผู้ที่แพ้สารบางชนิดในหญ้าหวานอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เกิดลมพิษ อาการบวมที่ริมฝีปากเป็นต้นค่ะ เป็นหญ้าหวานที่เป็นใบแบบนี้เลยนะคะ เอามาต้มค่ะ คล้ายๆอีคั่วค่ะ แต่เป็นแบบน้ำ เป็นทรงคล้ายๆน้ำตาลนะคะ จะเป็นแบบน้ำเลยค่ะ คล้ายๆกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำค่ะ